เขาจัดกีฬาสีกันไปก่อนที่จะมีวันเด็กในวันพรุ่งนี้นะคะ สีสันเป็นยังไงบ้างกับการละเล่นของเด็กไปดูกันค่ะ โรงเรียนบ้านเขาผาลาดค่ะที่สว่างอารมณ์อุทัยธานี โอ้นี่แต่งแบบนานาชาติใช่ไหมตีมาลัยบ้างหลากหลายอาชีพนะคะแล้วแต่จะแต่งองค์ทรงเครื่องกันมาเลยค่ะ โรงเรียนนี้นะคะเป็นโรงเรียนเล็กๆในชนบทตั้งอยู่ในพื้นที่แบบ ในถิ่นที่แบบแต่จริงๆความเจริญก็มีเข้าไปถึงบ้างแล้วนะมีนักเรียน52คนเท่านั้นแหละค่ะแล้วดูการแต่งตัวก็จะรู้เลยนะคะว่าเด็กๆทุกคนสนุกกับการเป็นซุปเปอร์ฮีโร่บ้างแต่งตัวตามสไตล์เลยค่ะไม่ได้จำกัดธีมนะดูทรงแล้วมีกบเคโลด้วย <laughs> เนี่ยอะไรบ้างมีลิงใช่ไหมคะมีชุดนานาชาติอย่างเงี้ยค่ะแล้วนี่ลั่นฆ้องเราเรียบร้อย เปิดงานค่ะจุดคบเพลิงใช้คนเกือบ10คนเลยทีเดียวนะคะสำหรับการจุดคบเพลิงเนื่องจากใช้ไม้ไผ่ยาว10เมตรนำมาเป็นคบเพลิง มีนักเรียนครูแสดงกันค่ะนี่ซุปเปอร์ฮีโร่มาแล้วค่ะ ต้องใช้ซุปเปอร์ฮีโร่นะคะจุดคบเพลิงแล้วนี่เต้นอาปะชือปะชืออาปะชือปะชืออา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 นี่
น่าจะใช่นะเนี่ยท่ามันได้เลยเนี่ยท่านี้เลยเนี่ย
ใช่ เพลงดังมาก <laughs> ตามสเต็ปเลยที่เห็นอยู่เป็นครูนะคะสนุกสนานค่ะมีครูผู้ปกครองเหมือนจะมีไม่มากนะจำนวนเท่าที่เราเห็นล่ะบางตาก็คือทั้งโรงเรียนมีอยู่แค่นี้แหละ นักเรียนก็52คนเอง
สมกับกีฬาสีจริงๆเพราะอะไรรู้ <laughs> สีเต็มไปหมดเลย
หลากสีมาก
หลากสีจริงๆนะ ท่านผอ.ไม่แต่งด้วยล่ะเมื่อกี้นี้ท่านผอ.กับประธานในพิธีเนี่ย ไม่แต่งด้วย
หาชุดไม่ทัน
หาชุดไม่ทันหาชุดไม่ทันแต่ก็เข้าใจได้คือผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเขาก็แบบว่าถ้าแต่งชุดเกโลแบบนี้ไปอ่ะจะมองไม่เห็นเลยว่าเป็นใครอยู่ข้างในเนาะ